สวัสดีครับ วันนี้คอกบ้านหอมเกร็ดนะฮะ จะนำผลงาน เกี่ยวกับการ breed นะครับ Out Crossing นะครับ ซึ่งเป็นการหนึ่งในสามของการผสม การ breed สุนัขนะครับ การผสมแบบข้ามสายเลือดนี่คือ ปัจจุบันนี้สุนัขไทยหลังอาน ที่ผสมกันใน line breed แทบจะเป็น inbreed ซึ่งทางผม ก็ได้ นำหมาทางสายเก่า มาผสมกับหมาของทางด็อกกี้เวิร์ซึ่งเป็นลูกของแดงเพลิง หมาดัง ที่ได้ Best in Show เยอะมากนะครับ ส่วนน้ำตาลแดงเป็นการ breed ข้ามสายพันธุ์ ซึ่ง สิ่งหนึ่งที่ผมภูมิใจก็คือ ผมจูงเอง train เอง จบแชมป์จบไทยแชมป์ด้วยตัวผมเองนะครับ เป็นการ breed ของผมเองนะครับ น้ำตาลแดง อ่ะทีนี้เราก็มาดูต่อ จากนี้มาเราก็ ผมก็น้ำตาลแดงกลับไปผสม แดงสยามของด็อกกี้เวิร์นะครับ ก็ได้แดงหอมเกร็ดมานะครับ แดงหอมเกร็ดเป็นหมาที่ผม breed เอง นะครับ แม่หมาของบ้านหอมเกร็ดนะครับ ลงแข่ง สี่งาน ได้ Baby Show ทุกงานนะครับ สิบเอ็ด breed นะครับที่ได้ ได้ สิบเอ็ด breed นะฮะ สี่งานติดติดกัน นะครับ เนี่ยครับ Baby Show นะครับ แล้วก็เป็น หมาได้ว่างเว้นช่วงติดโควิด เราก็นำมาจบแชมป์นะฮะไทยแชมป์ ไทยแชมป์แดงหอมเกร็ดนะครับ เป็นหมาที่วิ่งดีตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งอ่ะตัวเนี้ยหมาเราตัวเนี้ยเราก็ได้ Reserve Best of Breed นะครับ จริงๆการประกวดสุนัข ทุกคนก็อยากได้ Best in Show ซึ่ง ก่อนที่จะได้ Best in Show คุณต้องเข้าไปได้ที่หนึ่งของ breed ไทยหลังอานนะครับ ซึ่งยากมากติดหนึ่งในสามก็ยากแล้วนะครับ ส่วน Baby Show ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ภูมิใจในการเริ่ม ต้นของหมาเด็ก นะครับ ส่วน Puppy Show ก็คือรุ่นสามเอ้ยหกเก้า เก้าสิบสองนะครับ แล้วก็ Junior Show นะครับ เก้าสิบสอง สิบสอง สิบห้า ไอ้สิบสอง สิบห้า สิบห้า สิบแปด สิบแปด อัพนะครับ ตรงนี้ ได้ก็ดี ไม่ได้ก็เฉยๆ บางครั้งมีหมาตัวเดียวก็ได้ Best of Breed นะครับ เข้าไปชิงกรุ๊ป กรุ๊ปมีหมาน้อยก็มีสิทธิ์เข้าไปชิงโชว์นะครับ แต่การที่จะได้ breed สุนัขไทยหลังอานนี่ยากมากนะครับ ผมก็ยังไม่ได้นะครับ ได้แค่ที่สองที่สามนะครับ บ้านหอมเกร็ดก็คือจดทะเบียนคอกตั้งแต่ปี หกสิบ นะครับ เล่นหมามาสามปีนะครับ ได้รางวัลก็คือตัวนี้ฮะ ไทยแชมป์น้ำตาลแดง บุญเติมเป็นหมาตัวแรกที่เราได้นะครับ ออกแนวเก่าๆหัวโตๆนะฮะ อันนี้ใหญ่จริงให้ลูกใหญ่จริงนะครับ ปีนี้หมาเราจบ แชมป์สองตัวนะฮะ ไทยแชมป์กรุงไทยนะครับ เป็นลูกของบุญเติม กับไทยแชมป์น้ำหอมนะครับ อันนี้คือใบจบแชมป์นะครับ ใบจบแชมป์ ส่วนอันนี้ ก็คือ ใบเพชรดีกรี ใบเล็กๆที่ท่านซื้อหมากัน อันนั้นก็เรียกบัตรประจำตัวหมานะครับ แต่เขาก็เรียกใบเพชรดีกรีนะครับ จริงๆแล้วใบเพชรดีกรีก็จะแยกออกเป็น สีเขียวกับสีม่วง สีเขียวเกิดจากหมาไม่มีใบอายุครบปี ไปจดทะเบียนฝังชิปนะครับ เพื่อให้มีใบ ซึ่งกว่าจะได้ใบสีม่วง ก็ต้องใช้เวลาถึง หกเจ็ด ปีขึ้นไปนะครับ ใบสีม่วง ขนาดเป๊ะๆยังยากเลยนะครับ กว่าจะได้หมาแต่ละตัวนะครับ ส่วนที่พูดกันว่าโครงสร้างดีไปประกวด ถามว่า คนขายต้องลองมาประกวดให้ลูกค้าดูก่อนครับ เพื่อลูกค้าจะได้มั่นใจ ว่า หมาของท่านดีจริงนะครับ ท่านเพิ่งหัดเลี้ยงท่านต้องศึกษาไปเที่ยวงานประกวดบ้างนะครับ จะได้รู้ บางคนประกวดแล้วไม่ได้อะไรเลยก็มีนะครับ เลิกเลี้ยงไปก็มี บางคนเลี้ยงมาเป็นสิบปี ไม่มีรางวัลไม่เคยประกวดเลยก็มี นะครับ ส่วนตอนนี้ทางบ้านผมเจ็ดก็มีลูกหมา นะครับ เป็นลูกหมาที่บีดจากหมาบ้านผมเจ็ดหนึ่งคอกนะครับ ก็คือได้มาตัวผู้สอง ตัวเมียสามซึ่งตัวผู้ก็มีคนซื้อไปแล้วตัวหนึ่งนะครับ ทุกคอกที่เราบีดเราก็จะ เก็บไว้ประกวดหนึ่งตัวนะครับ ส่วนอีกคอกหนึ่ง ก็เป็นแม่หมาของทางอ่างทอง ทีอาร์ ดีของคุณอ้นนะครับ พ่อหมาเป็นของเราเองไทยแชมป์นะครับ ส่วนท่านที่ติดตาม บ้านหอมเกร็ดนะครับ ก็เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ หก ห้า สาม ห้า สี่ หก แปด สามารถปรึก